สวัสดีครับวันนี้มาถ่ายบรรยากาศหลังฝนตกครับ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องสนั่นเลยครับ กับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาครับ เทิงลมเทิงฝนครับเมื่อคืนนี้ กบเขียดฮ้องสนั่นเลยครับ ครับกับบรรยากาศ ตอนเช้าๆกับแสงแดดตอนเช้าครับ เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง ได้ฟ้าได้ฝนมาครับ เทิงลมกับปานนั้นครับเมื่อคืน กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาครับ กบฮ้อง ตัวนี้หญ้านะครับเพราะมันเข้า หญ้าซิกแนวเลื่อยครับ ที่เราปลูกไว้ครับ กบฮ้องอยู่ในป่าหญ้าครับ ส่วนทางนี้สิเป็นข้าวที่เราหว่านไว้ครับ กำลังเกิดครับข้าวก็ได้ นี่ครับบรรยากาศฟ้าหลังฝนครับ ถ่ายให้เบิ่งสำหรับผู้อยู่ไกลครับทั้งไกลทั้งไกล ผู้ที่คิดฮอดบ้านครับ กับบรรยากาศ ฟ้าหลังฝนบ้านเฮา ประมาณนี้แหละครับ กำลังมีน้ำมีในเข้ามาครับผม ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับ พ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ